สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ วันนี้วันที่ 19 เมษายน ปี 2022 SET Index วันนี้บวกขึ้นมา 7 จุดนะครับ ปิดที่ระดับ 1675 จุดนะครับ ก็รอบเช้าเนี่ยทำมาดีนะครับ แต่ว่ารอบบ่ายเนี่ยมีแรงเทขายลงมานะครับทำให้แบบถือว่ายังปิดในแดนบวกอยู่ แต่ว่าถ้าไปดูแท่งเทียนเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันเป็น hammer นะครับ hammer อย่างเงี้ย ในระยะสั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง คือบวกก็จริงแต่ว่ามันมีแรงขายใส่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้า ตามรอบเนี่ยความเสี่ยงการพักตัวยังคงมีอยู่ ผมยังให้รอบเนี้ยถ้ายังขึ้นเนี่ยนะครับการ rebound เนี่ยถ้าไปดูในระยะสั้นเนี่ยมันมี แนวต้านจะอยู่ที่ 1690 นะครับตรงเนี้ย ถ้ายังไม่ผ่าน 1690 เนี่ย ผมก็ยังมองว่า ความเสี่ยงการพักตัวยังมีนะยังมีอยู่นะ ยังไม่ขาดนะครับนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ตัว SET Index ยังต้องระมัดระวังช่วงนี้การเทรดนะครับ คืออยู่ในช่วงกึ่งกลางอย่างเงี้ยเล่นยากนะครับ ก็ น้ำหนักเนี่ยการชะลอตัวยังคงมีอยู่นะครับ ยังมีโอกาสคือถ้าตามรอบเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้เห็นกันแบบ รอดู 1670 แล้วกันนะครับ ถ้าลงต่ำกว่านั้นเนี่ย low ใหม่มีเห็นแน่นอนนะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูสำหรับตัว SET Index นะครับ วันนี้เมื่อเช้าทำสวยมาแล้วนะ ถ้ารอบบ่ายเนี่ย เปิดปิดสัก 1680เนี่ยผมมองไปต่อแต่ว่าปิดอย่างเงี้ย เริ่มน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็มีตัว MAI ที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับ คือ MAI เนี่ย ตามรอบนะครับ ถ้าไปดูในภาพรายชั่วโมงนะ นักทุนจะสังเกตเห็นตัวสัญญาณbearish divergence เนี่ยครับ ตรงนี้ กับยอด4 ชั่วโมงสิ เนี่ยครับ 4 ชั่วโมง bearish divergence เนี่ยครับ ค่อนข้างชัดนะ คือถามว่าถูกทำลายได้ไหม ถูกทำลายได้ แต่ว่าการเกิด divergence ที่บริเวณแนวต้านเนี่ย อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ภาพรายวันเนี่ย เป็น shooting star ด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ คือ ใครถึงจุดขายทำไรก็สามารถเก็บกำไรออกมา หรือว่ายก trailing stop ขึ้นมานะครับสำหรับตัว MAI นะครับ มาดู Most Active นะครับ Most Active วันนี้ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย ซิก้าอีกแล้วนะครับซิก้าเหมือนเดิมเลยมา อ๋อวันนี้ชะลอด้วยนะซิก้า ติด Top Most Active ถึงแนวต้านถัดไปที่เราวางไว้กันหรือยังเนี่ย ผมวางไว้ 13.5 นะ วันนี้ high เท่าไหร่เนี่ย วันนี้ high เกือบถึง 13.4 นะครับ ก็เกือบขึ้นแตะ แนวต้านพอดีเลยนะครับสำหรับตัวซิก้า เอ๊สำหรับตัว Tradingview นี่ จะโชว์ Data ยังไงเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลก่อนทำไมอยากให้มันโชว์ Data น่าจะแถวๆเนี้ยผมจำไม่ผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน อ๋อเนี่ยครับ Data อยู่ด้านบน 13.4 นะครับ Open High Low เห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ย ถ้าผมเอาเมาส์เปลี่ยนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นะครับ บน Tradingview Mode Active ไม่มีแล้วมี Advanced ขอดู Advanced Advanced เนี่ยผมมองว่า น่าซื้อนะ น่าซื้อ หลุดแนวรับมาก็จริงเนี่ย แต่ระยะสั้นน่ะใครจะสายเก็งกำไรเนี่ย คือรอบหลักอ่ะหยุดไปก่อน รอบหลักอ่ะโอเคยอมรับว่ามันหลุดแนวรับลงมา แต่ว่าระยะสั้นเนี่ย นะครับ มันก็ โซนเนี่ยผมน่าสนใจมากเลยนะ สำหรับ Advance เพราะว่า Sto กำลังตัดขึ้นด้วยนะครับ RSI กำลังลงแตะ oversold ด้วยนะครับ ก็สั้นๆ ใครเล่นเก็งกำไรได้ แต่ว่ารอบหลักพักมือไปก่อนครับ มาดูหุ้นสแกนของเรานะครับ ผม breakout วันนี้เยอะหน่อยครับ แต่ว่าเป็นหุ้นพวกแบบ ตัวเล็กๆ บ้างตัวกลางๆ บ้างนะครับ BE8 Mega Takuni JTS SNP นี่ all time high นะครับ F Smart CRC BCP KKP TQM Dip on Trend Jazz แล้วก็ JSP นะครับ Oversold TI TIPH นะครับ Panic Sell TCAP Volume Spike Jazz Mega นะครับSNP Takuni ธนา ไทออย TQM ผมขอดูเฉพาะตัวที่เป็น Volume Spike คู่กับ Breakout นะครับ Mega Takuni Mega นะครับ สำหรับ Mega คือ Mega ช่วงเนี้ยมันขึ้นมา อยู่ในรอบการปรับตัวขึ้นนะครับ คือแบบ มันเป็นการทยอยแกว่งตัวขึ้นมากกว่านะครับไม่ได้ คือมันไม่ใช่จังหวะ break out อะไรขนาดนั้น จังหวะ break out คือแท่งเนี้ยครับ เนี่ยแท่งเนี้ย มันผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างของการฟื้นตัวเป็นการลักษณะการทยอยขึ้นมากกว่านะครับ สำหรับตัวเมกา ก็ทาคุนินะครับ ทาคุนิอย่างนี้เบรกครับ เบรก จริงๆเบรกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวาน เบรกมาหน่อยแล้ววันนี้ก็เบรกต่อนะครับ ก็ ทิศทางโดยรวมดูดีนะครับเนี่ยครับมันเบรกแท่งเนี่ย เปิด gap มาพร้อม volume แน่นๆ confirm รอบการขึ้นใหม่ แนวต้าน 2 บาทขึ้นไปติด แต่ถ้าให้ระยะเวลาผมมอง ภาพเนี่ย ขอดูก่อนทางนี้ เอ๊มันเหมือนแท่งนี้หรือเปล่านะ แต่จริงๆถ้าตามรอบไปต่อนะแต่ว่าถ้าคนนี้ถ้าทำท่าเหมือนแท่งนี้นักลงทุนต้องหยุดเลยนะเนี่ยครับ มา2แท่งแรงๆเราพร้อม volume แน่นๆเราหยุด เราตั้งฐาน พรุ่งนี้รอดูครับ แต่ถ้าตามหน้างานยังไปต่อนะครับ SNP ตัวนี้สีนานาพรเนี่ย all time high ไปแล้วตอนแรกอะผมมองว่าเมื่อวานเนี่ยผมยังพูดอยู่เลย แนวต้านบริเวณ 14.7 17 17.4 17.9 เนี่ยเป็นด่านขายทำกำไรนะครับแต่ว่าโอเคตลาดมาอย่างเงี้ยก็ต้องว่าไปตามหน้างานคือผ่าน 17.9 เป็นการทำ all time high มาพร้อม volume ดังนั้นเนี่ยไปต่อนะครับสำหรับตัว SNP นะครับ แล้วก็ TQM เนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาในระยะสั้น แต่ผมยังมองว่าเห็นไหมครับเส้นค่าเฉลี่ยมันยังเรียงกันลงอยู่เลย มันเพิ่งมาฟื้นตัวแบบวันแรกเท่านั้นเองอะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นการกลับตัวแล้วก็ตัว TQM ยังไม่เห็นสัญญาณแบบมันก็มี divergence ให้เห็นนะแต่ว่า ผมยังให้น้ำหนักแบบเทรนด์ยังเป็นขาลงดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงการพักตัวยังมีอยู่ต้องรอ TQM แบบทำ high ใหม่ยก low สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถึงจะบอกได้ว่าเป็นกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่ว่าตอนนี้ มันเพิ่งมาแท่งแรกอะ ใครที่รับความเสี่ยงสูงๆก็ได้ครับตั้ง stop loss 40 บาท แต่ว่าผมมองว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะครับ มาดู dip on a trend นะครับ Jazz กับ JSP โห Jazz ย่อลงมาน่าซื้อนะครับก็จับจังหวะในการเข้าซื้อกันดีๆแล้วกัน มองว่าย่อแรงๆเงี้ยก็เด้งแรงๆได้เช่นเดียวกันนะครับ JSP JSP ตัวนี้เล่นได้ครับย่อในขาขึ้น ตัว Oversold TIPH นะครับ ยังไม่เอานะตัวนี้หลุดโลเดิมกำลังอยู่ในช่วงระหว่างทางของการพักตัว อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเข้าไปยุ่งตัวนี้ ก็ Panic Sell Cap เอ๊ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ Project XD ครับ XD TCAP ตัว TCAP XD ลงมาย่อตัวลงมามันเป็น corporation นะครับทำให้การดูกราฟทางเทคนิคอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะครับ 1.8 บาท แต่ว่าถามว่า ถ้าย่อลงมาลึกๆก็น่าซื้อ TCAP นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมทำรายการไลฟ์สดผมคิดว่ามัน ไม่ค่อย work อะอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าผมไลฟ์ไม่ค่อยผม รายการห้องกราฟเนี่ยผม ไม่ค่อยเป็นเวลาด้วยนะครับ บางวันก็ติดงาน บางวันก็แบบ นู่นนี่นั่นทำให้แบบมันไม่ค่อยเป็นเวลาผมเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นการอัดคลิป แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากแบบ ต้องการแบบให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ละกันนะครับ หรือว่ามีคำถามหุ้นตัวไหนเนี่ยก็จะไปตอบของอีกวันหนึ่งให้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะดูให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับสำหรับเฉพาะในมุมเทคนิคนะครับ ก็คลิปนี้ผมคาดว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าไม่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ